<laughs> เออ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 สวัสดีค่ะ เออเออเบิ่งไปให้ พี่ม่อนหนูอยู่ไหนคะ พี่ม่อนหนูอยู่ไหนเอ่ย อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้อัน พาอีหนูน้อยของป้าคนสวยของป้ามาทักทายค่ะ กำลังคิดถึงพอดีเลยนาริตาจัง <laughs> ขอบคุณนะคะ ฝนตกบ่ค่ะทางไหนฝนตกแน่นอนบ้านอันป้าแจ๋วฝนตก ถ้าเอ๊ะคนช่วยช่วยของป้ายิ้มหน่อยค่ะลูก หิวนม หิวนมแล้วก็จะหิวนอนล่ะค่ะ แต่ว่าอันมื้อนี้เพิ่นทันได้นอน มื้อนี้ทันได้นอนสินอนดีดอกมื้อนี้ สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วน้องนาริตาสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะ อัน บ่ได้พาน้องนาริตาไลฟ์สดเล่นดนละค่ะ ป้าแจ๋วคือบ่เปิดอัน ไลฟ์สดเบิ่ง อัน น้องจะนอนค่ะป้าแจ๋วก็เลยบ่เปิดค่ะ จี้หนูเหงาป้าแจ๋ว <laughs> มาอีหลาทากินนมตูตามเลยนะคะมัน อันนู้นเนี่ยป้อนขางนู้นเนี่ย สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่นไลฟ์สดหรอบ่ค่ะแพรวพราวไลฟ์สดหรอบ่ ป้าแจ๋วก็มาไลฟ์แป๊บหนึ่งค่ะพ่อให้น้องนอนหลับเนาะค่ะตอนนั้นก็จะพาน้องนอนแล้ว มาเทื่ออัน มาทักทาย FC ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบนาริตาคนสวย พี่เจี๊ยบค่ะ อันป้าแจ๋วกับพี่เจี๊ยบซื้อชุดคือกันอีกแล้วค่ะ ชุดเอี่ยมนั่น ชุดเอี่ยมแต่ป้าแจ๋วซื้อ2ชุดป้าแจ๋วซื้อสีครีมกับสียีนแพ้วพราวว่าอยู่ว่าซื้อชุดเดียวกันกับพี่เจี๊ยบเลยว่าซั่น ขาเป็นตากัดแท้น้อเพิ่นขาเบิ่งขาเพิ่น เบิ่งขาเพิ่น สาวขาสวย สวัสดีค่ะ FC 1,500 ท่านค่ะ สวัสดีนะคะ พาน้องมาไลฟ์แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวป้าแจ๋วก็จะปิดไลฟ์แล้วป้าแจ๋วจะเบิ่งไลฟ์สด จะดูไลฟ์สดกลุ่มปิดของคุณแม่แพรวพราวค่ะ ซ้ำน้องนอนหลับค่ะ ซ้ำจี้หนูน้อยนอนหลับนะคะ ใช่ไหมคะลูก อาใช่ไหมคะ เดี๋ยวหน่อยป่าเปลี่ยนชุดให้เปลี่ยนชุดนอนละบานมันหนาว <laughs> ใจตรงกันแม่นค่ะ <laughs> สั่งชุดตรงกันเลย ป้าแจ๋วยังไม่อาบนะอาบแล้วค่ะป้าแจ๋วอาบแล้วแล้วน้องก็อาบแล้วค่ะ อาบเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ จะเตรียมตัวนอนแล้ว ตัวสวัสดีแม่แม่หรือยังลูก สวัสดีค่ะ นอนจัก 2-3 ทุ่มนะจ้าคนสวยอัน ง่วงนอนล่ะคือค่ะเนี่ย ง่วงแล้วแต่ว่าท่านนายอมนอนเด้ป้าแจ๋วค่ะแดนเซอร์ที่ชื่อเอมี่เป็นหลานครับ เป็นหลานค่ะ ฝนตกแรงมาจากป้าแจ๋วแพรวพราวสิไลฟ์สดได้บ่ไล่ได้อยู่ค่ะเพราะว่าไล่ในออฟฟิศเพิ่นเนาะค่ะ ฝนกะ ตกกะบ่แห้งปานใดค่ะแต่กะตกอยู่ กะบ่ถือว่ากับแห้งอะนะค่ะ นอนตอนกลางคืนนะนาลี่ เออป่ะ นอนลูกนอน ป่ะเอาเขาอูป่ะ เขาอูป่ะเขาอูบ่ลูก ได้ยังกินจ้ามื้อนี้ท่านได้กินหยังอยู่ค่ะ ท่านได้กินหยังอยู่ รอลุงเคนทำมาให้กินค่ะ อานาริตะจังตา รอแม่แพรวค่ะ แม่แพรวไลฟ์สดหรอบ่ค่ะ ค่ะเป็นมัดมัดตุ๊ตาน้อยขอบคุณนะคะสวัสดี FC 1,900 ท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จิหมาน้อยของป้าแจ๋ว ใส่ชุดนี้นอนไหมคะป้าแจ๋วเกียงนอนจะไม่สบายบ่ค่ะป้าแจ๋วจะใส่ชุดนอนให้น้องค่ะ จะใส่ชุดนอนให้น้องค่ะชุดนี้บ่ ได้ใส่นอนค่ะ นี่ค่ะชุดนอนของน้องค่ะ ชุดนอนของนาริตะจัง อ่ะลูกอ่ะ เจ้าหน่อยป้าเปลี่ยนชุดให้ ดูตลอดจ้าสปป.ลาวขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อีหลาคนสวยมานอนนำป้าแจ๋วอีกแม่นค่ะน้องนั่งกับป้าแจ๋วตั้งแต่หลายคืนแล้วได้ค่ะมันนี้คืนที่4แล้วแต่ว่าป้าของบ่ได้ไลฟ์สด บ่ได้พาน้องไลฟ์สด ทายไหมคะ อ่ะลุกขึ้นค่ะ อ่ะลุกขึ้นค่ะ อือ ตึง <laughs> สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บพี่ม่อนหรือยังคะ หนูจุ๊บจุ๊บพี่ม่อนหรือยัง จุ๊บจุ๊บพี่ม่อนด้วยค่ะลูกนาริตะ จุ๊บจุ๊บพี่ม่อนด้วย จุ๊บจุ๊บเก่งมากเลยค่ะลูก จุ๊บจุ๊บพี่ม่อน พี่ม่อนจ๋า พี่ม่อนจ๋า น่ารักค่ะขอบคุณนะคะบ่ทันไรค่ะน่าจะ2 ทุ่ม อันมื้อนี้ว่าจะเบิ่งอยู่ค่ะเมื่อวานเนี่ยป้าแจ๋วบ่ได้เบิ่งอยู่ อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนค่ะ จุ๊บจุ๊บพี่ม่อนให้ดูก่อนลูก เออบ่จุบบ่จุบบ่จุบ จะนอนไหมเนาะเวลานี้สงสัยดูไลฟ์ อะไรคะ หนูสิไปใส่ลูก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปใส่ สิไปใส่คนสวย มาเด้อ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 มาหามารุโกะจังหน่อยค่ะเร็วๆเร็วๆนาริตะ หนู ไปแล้ว มาเด้อมาเด้อแม่มาเอากัดคอคนเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ แม่เอียง สวัสดีค่ะ มาเปลี่ยนชุดนอนไหมคะลูก สวัสดีค่ะนาริตาน่ารัก ขอบคุณค่ะ หนู นาริตามาเปลี่ยนชุดเร็วๆลูกเร็วมามาใส่น้องฝานมเนาะ ฝานมอยู่ไหนคะ มาเด้อมาเด้อยุ่งกัดเด้อ นาริตากี่เดือนแล้วคะ11 เดือนแล้วค่ะคุณลูกอยู่ข้างนอกค่ะอยู่กับสาวโรสี ฟังรู้เรื่องทุกอย่างไปดูหมอลำก่อนนะจ้าค่ะขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า ป้าแจ๋วกับเจ้าเบิ้งคือกันละค่ะจังหน่อยเดี๋ยวพาน้องอะไรจังหน่อยก่อน หนูมันไปลูก โยกสิการเลยลูกมาเร็วๆหนู นาริตามาค่ะมาเร็วๆคุณลุงหนูมาแล้วหนุน คุณลุงมาแล้วค่ะ มา คุณลุงมาแล้วค่ะเร็วๆเลยค่ะ มาแล้วคุณป้าคุณหลานค่ะนอนกับป้าแจ๋วแม่นค่ะนอนกับป้าอีกแล้ว นอนกับป้าขึ้นที่4แล้วค่ะมื้อนี้ ติดนาริตางองแงม ขอบคุณค่ะคนสวยสวยนาริตาจัง มาลุ้นอีกจะซื้อชุดตรงกันอีกบอ ป้าแจ๋วสั่งหลายชุดเลยได้พี่เจี๊ยบแต่ว่าพอท่านมาส่งอันชุดที่ว่าซื้อตรงกับพี่เจี๊ยบน่ะก็สั่งเกือบเดือนแล้วค่ะ สั่งเกือบเดือน จนว่าป้าแจ๋วลืมข้าวแล้วว่าสั่งชุดให้หลาน จนลืมข้าวโดนค่ะโดนเนี่ย ตู้ตาคนเก่งเขาจะเป็นลูกป้าแจ๋วแล้วหนูนาริตาเบิ่งกันนะ ผู้ใดคือเอิญยากแท้นอมาหาป้าค่ะ มานี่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  ฝนตกแห้งอยู่จะขายอยู่ของนอก อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คนสวย11 เดือนแล้วแมนค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่าคุณย่าแก้วใจสวัสดีค่ะ ชุดป้าแจ๋วใส่วันนี้ที่เพจไหนคะ ป้าแจ๋วจำซื้อเพจบ่ได้ค่ะทักมาในเพจเลยเด้อค่ะ กำลังดื้อเลย หนูคุณลุงหนูมาหรือยังคะดูสิคะคุณลุงมาหรือยัง คุณลุงมาหรือยัง เห็นคุณลุงไหม เห็นคุณลุงไหมอย่าไปอย่าไปลูกลูกสิกัด นาริตา ไม่ได้ละค่ะคุณ <laughs> กินข้าวเก่งเก่งนาริตะ ป้าเจ้าต้มข้าวอ่อนใส่ปลาให้น้องกินค่ะต้มใส่ปลาใส่ไข่น้องกินข้าวดีดี นาริตะอยู่ไหน นาริตะอยู่ไหนมาจ้าเอสิคะ สวัสดีค่ะป้าแจ๋วน้องนาริตะสวัสดีค่ะนาริตะอยู่ไหนมาจ้าเอก่อนค่ะ เอาพี่ม่อนมาเล่นด้วยค่ะพี่ม่อนตัวใหญ่ๆของหนูอยู่ไหนนะ พี่ม่อนจ้ามาหานาริตะจังหน่อยค่ะนี่ไง เอาพี่ม่อนมาเล่นเร็วๆเร็วๆมาเล่นพี่ม่อน อ่ะเล่นพี่ม่อน อ่ะจุ๊บจุ๊บพี่ม่อนหรือยังนี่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 หนู รู้สินอนบ่ลูกนอนบ่ป่านอนบ่ นอนเป๋บ่ <laughs> มันเลยเหรอคะ คนดื้อหน่อย เบิ่งคนดื้อหน่อยให้เบิ่ง หันหลัง เบิ่งหันหลังใส่คักคัก ป้ากับหลานน่ะยังกินข้าวแลงเนาะป้าให้ได้กินข้าวจ้ายังตาหลานหลานกินแล้ว อันนาริตาอันป้า เจ้าต้มข้าวใส่ปลาแล้วก็ใส่ไข่ให้น้องกินค่ะน้องกินดีดี หนูหันหน้ามาหาป้าก่อนค่ะนาริตะ น้องน่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะ เห็นแต่ข้างหลัง โอ้ยเจนพันยิงเนาะแม่ใหญ่เอ้ย เอา ป้าเหยียบยังเหรอลูก สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วผอมลง <laughs> น้ำหนัก63เด้อจ้าป้าแจ๋วนะ หนัก63กิโล อยู่กับป้าเต้นบ่คนสวยเต้นค่ะเต้นคือกัน กำลังไปเป็นน้อแม่นค่ะ เก็บตำลึงริมรั้วใส่ข้าวต้มปลาว่าซั่นผักตำลึง บ่ได้มีค่ะซื้อเอาจังจะมี เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะส่งที่บดข้าวไปให้ถ้ากินข้าวเม็ดจะย่อยยาก อัน ป้าแจ๋วต้มข้าวใส่ปลาแล้วก็ใส่ไข่ แต่ว่าน้องก็ทายง่ายอยู่เด้พี่เจี๊ยบ ป้าแจ๋วบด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  <laughs> แต่ว่าน้องกินดีดีนาริตากินข้าวดีคัก เพิ่นสิแซ่บบ่ฮึ เปลี่ยนอาหาร ตาเอ๋ นาริตะ ดูเหมือนจะติดคุณป้าคุณลุงมากกว่าพ่อแม่ อยู่กับไผกะติดผู้นั้นค่ะนาริตะ อ้าวคุณลุงปิดประตูกับบ่แน่น จ้าคิดถึงนาริตะจังเลยวันนี้เพิ่งดูขอบคุณค่ะ ไปดูไลฟ์สดก่อนค่อยมาดูนาริตะย้อนหลังนะคะลูกค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะผมหน้าม้าน่ารักน้องนาริตะอันจะนอนเหรอคะเลยได้มัดผมให้น้อง ไม่ได้มัดผมให้หนูเลย บ่ได้ไปเบิ่งพ่อแม่ไลฟ์สดค่ะบ่ได้พาน้องไปจักเทื่อมันเสียงดัง อิหยังลูก ป้าแจ๋วเข้าไปดูไลฟ์สดอะไร ทักหาแพรวพราวเลยค่ะป้าแจ๋วก็บ่รู้คือกัน คันแขวคนน้อยเด้ <laughs> ขอดูหน้าหน่อยค่ะน้องกินอะไรกินนมค่ะคุณย่า หนูสวัสดีคุณย่าหน่อยค่ะลูก ยุ่งดาดแก้มตุ่มหนึ่งถ้าข้านเป็นตาสะอ่อนค่ะ <laughs> แต่ขนาดตอดกับไว้เลยได้พี่เจี๊ยบนาริตาน่ะตอดไว้ไว้ไปนำกับท่าน เปลี่ยนอาหารเพิ่นสิแซ่บน้องโตเร็วแม่นค่ะนาริตากินข้าวเก่ง โอ้ยคุณลูกปิดประตูกับบ่แน่นยุ่งกับเขาแล้วเนาะ นาริตะนาริตาจัง ไปปิดประตูก่อนค่ะ คุณลุงปิดประตูบ่แน่น ตาเอ๋ ต้มข้าวใส่ฟักทองจ้า จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนค่ะป้าแจ๋วจะต้มให้น้องอยู่มื้ออื่นเนี่ย เดี๋ยวจะต้มให้จีหนูชิมดูว่าจะกินไหม ตาเอ๋ อะตาเอ๋ อะตาเอ๋คนสวยของป้า คนสวยของป้า จังหน่อยเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนชุดนอน นอนอีหนู นอนค่ะ นอนค่ะ อ่ะนอนค่ะ นอนค่ะ นอนค่ะ ป้าแจ๋วแถวป้าแจ๋วมีขายที่ปลูกบ้านไหม จังว่าเด้อจ้าก็บ่รู้คือกัน กินนมเองเป็นแล้ว แม่นค่ะน้องกินเป็นแล้ว <laughs> หูจักเบิดแล้วค่ะนาริตะหูจักเบิดแล้ว ไป ตอดดิลูก อย่าไปค้นเสื้อผ้าเด้อหนูเด้อ <laughs> ตีได้บ่ป้าแจ๋วว่าซั่น <laughs> เปิดฟ้ากินนมเองก็เป็นตุ๊ตาน้อยค่ะ หนูมาพี่ลูกมา ได้อะไรคะ หนูได้อะไรคะ สวัสดี FC 2,800 ท่านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านน้อยคือพอคัก <laughs> คืออีหลีค่ะนาริตะ เอ้ายุ่งมาแต่ไสนี่ น้องชอบผลไม้อะไรข้าวเจ้าผล ไม่หมด น้องอันกินบักสมค่ะป้าแจ๋วเอาบักสมให้กินอยู่ หนู นาริตะมาหาป้ามาลูกมา เอาขวดนมหนูมานำไปแล้วเร็ว หมุนเป็นตุ๊กตาไขลานเลยนาริตะ <laughs> ถ้าน้องอยู่กับป้าแจ๋วสิล่ะค่ะป้าแจ๋วสิปล่อยให้น้องเล่นเล่นผู้เดียว เล่นตอดไปหั่นล่ะ ไปทักทายอีหนูจ้าไปเบิ่งหมอลำก่อนจ้ายายแพรวาแล้วค่ะ กินนมเองก็เป็นเก่งมากค่ะ หนู มาเด้อมาเด้อ นาริตะ มาเด้อ โควิดหาจะไปเที่ยวหาป้าแจ๋วลุงเคนน้องนาริตะนะจ้าจ้ายินดีต้อนรับนะคะ ป้าแจ๋วท่านอยากไปเที่ยวค่ะ อยากไปเที่ยว ภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงรายอยากไปอยากไปอยากไปเที่ยวทะเล ป้าแจ๋วบ่เคยไปทะเลเด้อค่ะ ทะเลนี่บ่เคยไปเลย แต่ว่าไปเที่ยวอันพวกอันภาคเหนือน่ะไปดู๋อยู่ น้องบ่คลานติป้าแจ๋วบ่จ้าจะนั่งแล้ว น้องจะเดินแล้วค่ะ นาริตาเห็นอย่างนั้นนะ มานี่ป้าใส่กับผมให้มา มาป้าใส่ให้ นานนานนาน เบิ่งกันนะ หนูหักหักหัก เบิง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  ผู้ใดคือเบายากหืไผคือเบายากเนี่ย นาริตาเบายากบ่ มาเลยอะค่ะ มันนี่ปลาใส่ให้ นาริตาจะบอกยากว่าปลาใส่ให้รู้ ค่ะมาใส่ให้แม่แม่ดูสิหนูใส่สวยไหมคะ มานี่ป้าใส่ให้ค่ะ ป้าใส่ให้ค่ะ สมือนี่ใส่ยากยากค่ะนาริตาไว้ใส่เอาอีหนู มันนี่ป้าใส่ให้ โอ้ยสวยมากค่ะโอ้ยสวยจังเลยเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่สวยค่ะสวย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 อุ้ยสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะสวยไหม สวัสดีแม่แม่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นาริตาอย่าบอกอย่างเด้ เบิ้งเบิ้ง สวยหรือยัง ระวังยุงกัดเด้อจ้านาริตาจ้าขนาดระวังราคายังกัดแก้มอยู่ตุ่มหนึ่งหมูเศร้าเนี่ยจะกัดตะถึงเบิ้งลูกเบิ้ง นาริตา ไปหาลุงปะไปหาลุงปะ อย่าไปกัดเกือบจะขวางเนี่ย <laughs> หนู ไปละค่ะหนนาริตามา มาให้ป่าเร็ว นาริตามาเร็ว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  หนูมา มาป่าขอ ป่าขอ มาป่าขอเร็วเร็วเร็ว มาป่าขอ ป้าขอค่ะ นาริตาป้าขอมาเร็ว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  ป้าขอค่ะ ป้าขอ มา โอ้ย มาป้าใส่ให้มาใส่ป้าใส่ใส่ปะ มาป้าใส่ให้มา ใส่ มันจะใส่รองเท้านอนเหรอคะ ป้าใส่ให้เออป้าใส่ให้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 มา ใส่ให้ มาป้าใส่ให้ โอ้ยอยากใส่รองเท้า คนสวยอยากใส่รองเท้าโอ้คุณป้าไม่รู้ค่ะเบิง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  อ่ะลุกขึ้นค่ะ ตึงอ่ะลุกขึ้นเอา โอ้ย โอ้ย อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น เทส่งไหนบ้านเนี่ย ฮะ ป้าแจ๋วฉีดวัคซีนเหรอบ่จ้าวันที่27จ้า วันที่27จะไปฉีดวัคซีนค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย น้องชอบเอาของเข้าปากระวังด้วยนะคะค่ะ หนูบ่ง่วงนอนเหรอวะลูกหึ หมอลำเริ่มแล้วค่ะไปดูหมอลำก็ได้ค่ะ <laughs> นี่ป่าเป็นละแมนค่ะเก่งขนาดนั้นหน่อยเนี่ยว่าธรรมดาแล้วนี่นะ หนูมันสกปรกได้นี่มึง โอ้ย เอาสิไปใส่อีกไม่ใหญ่เอ้ย อาชาวาลีค่ะหนูมาอีกแล้วค่ะ จอมชนมาอีกแล้วค่ะ อีหนูไว้กว่าป่าแมนค่ะ อ่ะ นอนบ่ลูกนอนบ่ป่านอนบ่ อ่ะสวัสดี FC ก่อน อ่ะเดี๋ยวหนูลา FC แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ หนูขอตัวนอนก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าน้องมานอนประจำจะไล่ให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะเดี๋ยวเอาน้องนอนก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหนูจุ๊บจุ๊บก่อนลูก อยากนอนเหรอคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย